อำเภอแม่สอดจัดการประชุมหารือแนวทางปฏิบัติกรณีการจับกุมบุคคลต่างด้าวลักลอบเข้าประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายค่ะ
ณ ห้องประชุมชั้นสองที่ว่าการอำเภอแม่สอด เขตเทศบาลนครแม่สอด นายสมชายไตรทิพย์ชาติสกุลนายอำเภอเมืองตากรักษาราชการนายอำเภอแม่สอด เป็นประธานในการประชุม หารือแนวทางปฏิบัติกรณี การจับกุมบุคคลต่างด้าวลักลอบเข้าประเทศไทยอย่างผิดกฎหมาย โดยมี ทหาร ตำรวจ ตำรวจตระเวนชายแดน ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง โรงพยาบาลแม่สอด สาธารณสุขอำเภอแม่สอดและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียง ระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ เรื่องเพื่อทราบถึงแนวทางการปฏิบัติในการประสาน การดำเนินงานกลุ่มงานความมั่นคงอำเภอแม่สอด และสรุปผลการดำเนินงาน ปัญหาอุปสรรค ข้อเสนอแนะ และแนวทางแก้ไขของหน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น กลุ่มงานความมั่นคงอำเภอแม่สอด หน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ สิบสี่ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตาก สถานีตำรวจภูธรแม่สอด กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสี่หก โรงพยาบาลแม่สอด และสาธารณสุขอำเภอแม่สอด เรื่องเพื่อพิจารณาถึงแนวทางปฏิบัติในการจับกุมบุคคลต่างด้าวกรณีต่างๆ และเรื่องอื่นๆ